อ่ะตามตามความเชื่อ ของการ ใช้หินที่เกิดจากตามธรรมชาติเขาบอกว่าก่อนจะนำหินที่เราซื้อมาใช้นั้น ให้แช่ในน้ำทะเลก่อนครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้น ให้นำหินนี้ขึ้นมาล้างน้ำเปล่า ขณะที่เราล้างน้ำเปล่า ให้อธิษฐานจิตขออย่างใดก็ได้ หรือขอให้เป็นไปตามเอ่อ ความความหมายของหินนั้นๆ ว่าให้เป็นไปตามความจริงและมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของผู้ที่นำมาใช้
อันนี้น้ำอะไรเอ่ย
น้ำทะเลค่ะไปเอามาเมื่อเย็นนี้ ให้แช่ไปครึ่งชั่วโมง ใหญ่เลยเอา จำไม่ได้นะของใครเป็นของใคร
มามาครับ
เอาถุงเก็บไว้จะได้
ได้บันไดอ่ะเปิดม่านไปป่ะ แต่มันล็อกไม่ได้นะลูกแต่มันล็อกมันปิดได้แต่
ได้ตอนนี้กี่โมง
สามทุ่มก็
สามทุ่มสามทุ่มครึ่งเนาะ แล้วแค่นี้แหละทิ้งทิ้งไว้ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่า ขณะที่ล้างน้ำเปล่าเราก็อธิษฐานจิต ให้เป็นไปตามความหมายของหินนั้นๆ อย่างเช่น หินอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย คำอะไร
อันไหนคะ เอ่อ เอ่อ อันอันนี้ก็เป็นทับทิมเนาะสำหรับคนวันอังคาร
อ่า
อันนี้อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าฮกลกซิ่วฮกลกซิ่วอันนี้เขาเรียกว่า
อ่ะลำดับต่อไป
สาม
เอ่อ
นะคะ
ทหารเสือ
สามฐานเสือ
เป็นอ่าครอบครัวของครูดานีนะคะกับคุณครู
มันก็จะประกอบไปด้วย Tiger Eye
สุรศักดิ์นะคะเตรียมด้วยเตรียมด้วย
Blue Tiger แล้วก็ Red Tiger เป็นสุดยอดของหินที่แบบว่าพลังหินมากมายเหลือเกิน
ลูกชายก็มา
โอ้มัดไว้ฉลาดนี่
ส่วน
มาเลยลูกมาร่วมกิจกรรมกันครูสุรศักดิ์มา
ส่วนอันนี้อันนี้อันนี้ก็ไหมทอง
เร็วๆเข้า
ไหมทองเนี่ยแสดงถึงความมั่งคั่ง
น้อง
เป็นคนมีเงินมีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงถึงคนเป็นคนมั่งคั่งมั่งมี อันนี้ rose quartz ก็จะพลังหินมันก็จะช่วยในเรื่องของความรัก
เอาให้เอาให้เอาให้ครบก่อนนะครอบครัวมัน ไปไหนแล้วไม่รู้
ก็ความสามัคคีความอะไรภายในครอบครัวนะคะ
เชิญค่ะ
ส่วนอันนี้อันนี้อันนี้เป็นหยกเป็นสีเขียว อ่าแล้วก็
หนึ่งชั่วโมง
อันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็เรียกว่า tiger eye tiger มันก็แปลว่าเสือเนาะ eye ก็แปลว่าตาเสือตาเสือเนี่ยมันจะมองอะไรเลาะมองเห็นถึงจิตใจผู้คนทะลุปุโปร่งว่า
มองเห็น
เอ่อคิดยังไงคิดร้ายคิดไม่ดีอะไรกับเราพลังหินตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหยั่งรู้จิตใจคนอื่นที่มาคิดร้ายคิดไม่ดีอะไรกับเราหรือเปล่า
ที่มีหินถูกขวดนะคำอะไร
นะคะอันนี้สีม่วงนะคะ อันนี้ก็เรียกว่า amethyst amethyst อันนี้แหวนค่ะลืม <laughs> amethyst มันถ้าสำหรับคนที่มันจะตรงโฉลกกับคนวัน
ของใครของใครเดี๋ยวก็ไปล้างเอาเองไง
ของใครค่ะวันจันทร์วันอังคารนี่สำหรับคนวันอังคารก็ amethyst จะเป็นเรื่องของการดูดเงินดูดทอง อันนี้ก็เรียกว่า malachite อันนี้ก็เรียกว่า carnelian ดูดเงินสำหรับคนวันอังคารที่จะดูดเงินจากคนอื่นมานะคะ
คนวันศุกร์ดูดให้หมดให้หมด
ถูกหวยถูกหวยถูกหวย
ค่ะ
คนวันศุกร์ดูดให้หมด
มีหลายสีค่ะ
เราจะเอานี้ละดูดให้หมดให้หมดอะ
นะคะ เราก็จะแช่น้ำทะเลประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนาะ
ครึ่งครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาลุกเอาเอาขึ้นมาแช่น้ำเปล่าเสร็จแล้วก็อธิษฐานจิต
ได้แล้วห้านาที
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน
คุณครับ
แล้วก็อธิษฐาน
อ่ะเอาเพลง
แล้วก็อธิษฐานจิต
คุณแป้น คุณแป้น
เพลงสนุกสนุกอ่ะ
เอ่อใส่ใส่เกินไปนะ หมายถึงว่ามันเลยเวลา
อุ้ย ไม่อย่างดีเลยเนาะเสียงอย่างเพราะเลย
ถ้าเลยเวลาปั๊บคำอธิษฐานบางครั้งน่ะ
แต่คนร้องแต่คน
มันไม่ได้ประสบความสำเร็จทุก
มัน
ไม่เป็นไร
อย่างนะ
ร้องเพลงไม่เป็น
แต่เป็น
เกี่ยว
ถ้าแม้เราก็ไปชาร์จแบตอีกที
แต่อีกอีกอีกวิธีหนึ่งที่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 รู้จักก็
เราก็มาชาร์จแบต
อาบแสงจันทร์
คือ วันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะสิบห้าค่ำเราก็จะเอาหินนะคะใส่มาวางกลางแจ้งอาบแสงจันทร์ให้หันหินเนี่ยเข้าไปรับแสงจันทร์
เต็มดวงสิบห้าค่ำ อันนี้ก็เป็น
เป็นพระชาร์จแบต
เพื่อรับพลัง พลังของหินมันก็จะช่วยในเรื่องหลาย ๆ เรื่องนะคะรับพลังแต่ในส่วน
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะการที่ทำนี่นี่ก็คือ
ทำหน้าสวยเยอะทำหน้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ผู้นั้นๆว่ามีความเชื่อมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเขาไปลง YouTube
เพลงลูกอมนะคะ
นะคะ
คุณแม่ร้องไม่ได้
อ่า สมมติตัวอย่าง
ให้ลูกร้องลูกทั้งสองคนเลย
ผ่านไป ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วทำไงต่อ
ลูกชายคนโตกับคนเล็ก
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็เอาขึ้นจากน้ำทะเลแล้วก็ไปล้างน้ำน้ำสะอาดน้ำเปล่าอาจจะเป็นน้ำประปาน้ำฝนอะไรก็ได้ช่วงขณะที่ล้างล้างน้ำสะอาดเพื่อ
ขวดเดียว
เพื่อล้างเอาเอาความเค็มของน้ำทะเลออกน่ะ ให้ให้ของของเจ้าของคนคนนั้นอธิษฐานจิต ขอจากหินหินที่เราเอามาแช่น้ำทะเลเนี่ยค่ะ
อ๋อเอาอันนี้แช่ด้วยได้ไหม อันนี้อันนี้สามารถแช่ได้ อันนี้เป็นเพชรพญานาคนะครับ
คนละเรื่องครับคนละเรื่องครับ
แต่ก็อยากจะได้ลองลิ้มชิมรสบ้างเผื่อจะมีอะไรที่ อภินิหารแช่ทั้งมือเลยนะครับ ได้ไหมครับ แช่หน่อยได้ไหม
อันนั้นเขาเรียก
ไม่มีใครสนใจเราเลยพอละพอละ